สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านที่อยู่ในห้องแถลงข่าวนี้และที่ติดตามชมจากทางออนไลน์นะครับ วันนี้เป็นการแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องกรณีสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ผมขอมาเรียนพัฒนาการล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ ไทยกัมพูชาในประเด็นสำคัญนะครับประเด็นเดียวนะครับคือกรณีการประท้วงของประชาชนกัมพูชาบริเวณบ้านหนองหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับ และต่อมาการส่งหนังสือถึงผู้นำต่างๆรวมถึงนายกอันวาของมาเลเซียนะครับหรือประธานอาเซียนในขณะนี้ เลขาธิการสหประชาชาติและผู้อื่นนะครับผู้นำอื่นๆตามที่หลายท่านทราบแล้วนะครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา มี ฝูงชนกัมพูชาออกมาประท้วงและรื้อถอนสิ่งกีดขวางของฝ่ายไทยที่มีเป้าหมาย เสริมความมั่นคงของเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้วในพื้นที่ไทยนะครับจนทำให้เจ้าหน้าที่ไทยจำนวนหนึ่งได้รับบาดเจ็บ หรือถือถือเป็นการกระทำกระทำที่ผิดกฎหมายไทยในหลายมาตรานะครับซึ่งในเรื่องนี้กองทัพบกได้ออกมาชี้แจงแล้วและกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ออกมาแถลงการด้วยอีกฉบับหนึ่งนะครับ ผมขอชี้แจงข้อมูลเพิ่มเติมและย้ำท่าทีไทยในเรื่องนี้ในสามประเด็นดังนี้นะครับประการแรก นับตั้งแต่ การบรรลุข้อตกลงหยุดยิงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ เค แอล ที่ เค แอล นะครับปุตราจายาประเทศมาเลเซีย ฝ่ายไทยได้ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดทุกประการมาโดยตลอดครับ ไทยเห็นว่าข้อตกลงดังกล่าวเป็นหมุดหมายสำคัญที่ปูทางไปสู่สันติภาพ ซึ่ง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แม้เสียงปืนและเสียงระเบิดได้สงบลงแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายครับที่ฝ่ายกัมพูชายังคงทำการยั่วยุในรูปแบบต่างๆซึ่งขัด ต่อเงื่อนไขของข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่องนะครับเหตุการณ์ความวุ่นวายที่บ้านหนองหญ้าแก้วเมื่อเร็วๆนี้ เป็นผลจากการยั่วยุของฝ่ายกัมพูชาผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการวางเครื่องกีดขวางเสริมความมั่นคงเป็นการดำเนินการในพื้นที่อธิปไตยของไทยอย่างชัดเจน โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยได้แสดงความอดกลั้นอย่างสูงสุดต่อการยั่วยุดังกล่าวและได้ใช้เวลาชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนกัมพูชาแต่ไม่เป็นผล จนในที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนของไทย จำเป็นนะครับต้องเข้าระงับเหตุตามหลักสากลโดยใช้มาตรการที่ได้สัดส่วน มีความเหมาะสม และเป็นไปตามหลักมนุษยชนเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์ยกระดับไปสู่ความรุนแรง การปลุกระดมยั่วยุให้ประชาชนออกมา ชุมนุมประท้วงและก่อความไม่สงบของฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ดังกล่าวนะครับเป็นการนำประชาชนมาเป็นโล่มนุษย์ ซึ่งขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศ ไร้มนุษยธรรม ขาดความรับผิดชอบไม่สร้างสรรค์และไม่ยึดถือผลประโยชน์และความปลอดภัยของประชาชนเป็นที่ตั้ง ประการที่สองครับ ทั้งสองประเทศทั้งไทยและกัมพูชาได้ให้คำมั่นต่อข้อตกลงหยุดยิงที่ปุตราจายะเหมือนกัน และร่วมกันพูดคุยเจรจาให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่สำคัญจากการประชุม จี บี ซี สองรอบที่ผ่านมา ไทยและกัมพูชาสองประเทศได้เลือกเส้นทางที่จะเดินหน้าต่อจากข้อตกลงสำคัญดังกล่าวเป็นสองเส้นทางที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง ระหว่างเส้นทางที่หนึ่งคือเส้นทางของความขัดแย้งที่จะนำไปสู่ความสูญเสีย กับเส้นทางที่สองคือเส้นทางของความร่วมมือที่จะนำไปสู่สันติภาพและแน่นอนครับไทยเลือกที่จะเดินตามตามเส้นทางที่สองเพราะไทยมุ่งแสวงหาสันติภาพมาโดยตลอด การวางรั้วลวดหนามหรือสิ่งกีดขวางในพื้นที่อธิปไตยของไทยบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้วข้างต้นเป็นไปเพื่อป้องกันการปะทะ และเพื่อลดความปลอดเพื่อ เพื่อสร้างความปลอดภัยของประชาชนทั้งสองฝ่ายเพื่อหลีกเลี่ยงการ เดินบนเส้นทางแรก ที่จะนำไปสู่ความสูญเสียและเป็นการเลือกเดินบนเส้นทางแห่งสันติภาพตามจิตวิญญาณของข้อตกลงหยุดยิงปุตราจายา ประเทศไทยผิดหวังที่กัมพูชายังคงเลือกบนเส้นทางแห่งความขัดแย้ง และไม่ต้องการเห็นสันติภาพอย่างแท้จริงเพราะการดำเนินการของฝ่ายกัมพูชาในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการปลุกระดมประชาชน ให้กระทำต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยการแถลงข่าวบิดเบือนความจริง หรือการที่นายกรัฐมนตรีกัมพูชามีหนังสือร้องเรียนไปยังผู้นำประเทศและองค์กรระหว่างประเทศต่างๆสะท้อนการเตรียมการจัดฉากล่วงหน้าสร้างสถานการณ์เพื่อนำไปฟ้องประชาต่อประชาคมระหว่างประเทศ เป็นการดำเนินการที่ไม่สร้างสรรค์และขาดความสุจริตใจของฝ่ายกัมพูชา นอกจากนี้การดำเนินการของฝ่ายกัมพูชาสวนทางกับจิตวิญญาณหรือสปิริตของข้อตกลงหยุดยิงปุตราจายา ซึ่งย้ำการมีช่องทางหารือทวิภาคีในทุกระดับ และเป็นและก็เป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนได้ออกมาย้ำอีกครั้งนะครับเมื่อคืนนี้ในการหารือกับนายกรัฐมนตรีอนุทินถึงความสำคัญของการคงช่องทางและการ และกลไกการหารือทวิภาคีระหว่างสองประเทศซึ่งเป็นสิ่งที่ไทยพยายามรักษามาโดยตลอด ในเรื่องการร้องเรียนไปยังประชาคมระหว่างประเทศ นะครับฝ่ายไทยได้ดำเนินการตอบโต้เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วในทุกระดับและทุกเมื่อทำมาโดยตลอดนะครับโดยยึดหลักฐานเชิงประจักษ์และหลักสากลเช่นในหนังสือถึงเลขาธิการสหประชาชาติล่าสุด ที่กล่าวอ้างว่าไทยขับไล่ชุมชนชาวกัมพูชาจากพื้นที่ไทยนั้น ฝ่ายไทยได้ชี้แจงมาโดยตลอดว่าการบริหารพื้นที่ดังกล่าวเป็นที่เป็นที่ลี้ภัยของฝ่ายกัมพูชาในอดีตเป็นการดำเนินการที่มีความชอบธรรมและการดำเนินการ บนพื้นฐานของหลักการมนุษยธรรมร่วมกับองค์การสหประชาชาติมาโดยตลอดโดยไทยและกัมพูชาก็มีกลไกหารือระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดของทั้งสองฝ่าย ที่เกี่ยวข้องเพื่อคลี่คลายความเข้าใจผิดและประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ ประการที่สามครับผมขอเรียนยืนยันอีกครั้งว่าประเทศไทยมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งไทยกัมพูชาโดยสันติวิธีบนพื้นฐานของกฎหมายไทย กฎหมายระหว่างประเทศและหลักการสากลโดยใช้ช่องทางและกลไกทวิภาคีที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการชายแดนทั่วไป จี บี ซี คณะกรรมการ เขตแดนร่วม เจ บี ซี หรือคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค อาร์ บี ซี ซึ่งรวมถึงกลไกที่จัดตั้งหรือกำลังจะจัดตั้งขึ้นตามมติของที่ประชุม จี บี ซี หรือ อาร์ บี ซี ที่ผ่านมา อาทิการสื่อสารระหว่างนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหม สำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้ว่าราชการจังหวัดชายแดนและศูนย์ทุ่นระเบิดของทั้งสองประเทศ ฝ่ายไทยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการประชุมตามกลไกทวิภาคีที่กำลังดำเนินการอยู่ข้างต้น และเวทีการประชุม ระหว่างประเทศหลากหลายเวทีที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะครับไม่ว่าจะเป็นการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ แปดสิบ ที่นิวยอร์กการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ที่ เค แอล กัวลาลัมเปอร์ และการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกที่เมืองคยองจู จะเป็นโอกาสในการพิสูจน์ให้เห็นถึงความจริงใจ และ ของฝ่ายกัมพูชาในการแก้ไขปัญหานะครับ ไทยและกัมพูชาเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่หนีหรือย้ายออกจากกันไม่ได้ ดังนั้นความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันเป็นปัจจัยสำคัญที่จะกำหนด การดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ และความไว้เนื้อเชื่อใจนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายมีความจริงใจต่อกันซึ่งความจริงใจนี้เองเป็นพื้นฐาน และจิตวิญญาณของข้อตกลงหยุดยิงปุตราจายาที่ จะนำทั้งสองประเทศไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืน ฝ่ายไทยจึงขอเรียกเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชายุติพฤติกรรมตามเส้นทางของความขัดแย้ง รวมทั้งการกระทำใดๆที่จะเป็นอุปสรรคต่อการลดความตึงเครียดและการหาทางออกร่วมกันอย่างสันติขอบคุณครับ Now I will summarize um, what I've just said um, in English. Today I only have one important update on the Thai-Cambodian border situation regarding the incursion and protest by Cambodian nationals in Ban Nong Ya Kaew, Khok Sung District, Sa Kaeo Province, and immediately thereafter, the letters from the Cambodian side addressed to the world leaders, including Prime Minister Anwar of uh, Malaysia, our current ASEAN chair, the United Nations Secretary General, and others. As many of you are aware, on the seventeenth of September, a Cambodian crowd of more than two hundred persons encroached on Thai territory to stage a protest and to remove secu- security bar- barricades in Ban Nong Ya Kaew, placed as a defensive, protective measures. The incident resulted in injuries to Thai officials and constitute unlawful offenses under Thai law. The Royal Thai Army has already provided clarifications, and the Ministry of Foreign Affairs has also issued statement in support. Today, I would like to provide further clarification and reaffirm Thailand's position on this matter on the following three key points. First, <clears throat> since the ceasefire agreement was reached on the twenty-eighth of July, twenty twenty-five in Putrajaya, the Thai side has strictly abided by every single article of the said agreement all along. Thailand considers this agreement a milestone which paves the way towards peace. Since then, the sound of gunfire and explosion have subsided. However, it is very much regrettable that the Cambodian side still continues to carry out provocative actions in other forms, which are also inconsistent with the conditions of the ceasefire. The current unrest at, at Ban Nong Ya Kaew was a direct result of such provocations. Let me reiterate once again that the installation of security barriers was undertaken well within Thailand's sovereign territory. Thai officials have exercised utmost restraint throughout this incident and repeatedly provided explanation to the Cambodian nationals, but to no avail. Thus, Thai crowd control police were compelled to intervene using internationally accepted practice. All actions by the Thai police were proportionate and appropriate to the circumstances, taken on a step-by-step basis, adhering to human rights principles, and prevented the situation from escalating into further violence.
Instigation and incitement to protest and unrest by the Cambodian side in the said area is tantamount to using civilians as human shields. Such actions are against international law, inhumane, irresponsible, unconstructive, and clearly taken without due regard to the safety and interests of the people. Secondly, the two countries, Thailand and Cambodia, have both committed to the Putrajaya ceasefire agreement. They have both discussed and negotiated notable outcomes in two subsequent G B C meetings. But the two countries have chosen to walk down two very different paths following these important agreements. The first is a path of conflict and instigation, which can only lead to further loss. The second is a path of cooperation, which is needed to pave way for peace. Thailand has always opted for the latter path because we are a peace-seeking and peace-loving nation. We never wanted violence. The installation of barbed wire fencing or security barricades within Thailand's sovereign territory in the Ban Nong Ya Kaew was undertaken to ensure the safety and security of the people on both sides and to prevent potential clashes. It is an effort to avoid walking down the path of conflict, but instead to follow the path of peace in accordance with the spirit of the ceasefire agreement in Putrajaya. Thailand deeply regrets that Cambodia continues to choose the path of conflict, reflecting that it does not truly desire peace. The actions taken by the Cambodian side over the past week, such as inciting the public to obstruct the work of Thai officials, issuing press statements to dis- um, that distort the truth, and submitting protest letters to foreign leaders and international organizations, have been carefully premeditated, premeditated to create situation in, in advance of the protest to the international community. Such actions are unconstructive, demonstrate Cambodia's lack of sincerity and good faith, and runs against the spirit of the ceasefire agreement, which points out to the use of existing channels of bilateral dialogues at all levels. This issue was further emphasized last night by the Prime Minister of Malaysia in his capacity as ASEAN chair, in his call to Prime Minister Anutin, who once again underscored the importance of maintaining bilateral channels of dialogue.
And mechanism between the two countries. This is something that Thailand has underlined time and again from, from the beginning. In any event, Thailand has and continues to clarify the facts to the international community regarding all incidents at all levels based on verifiable evidence and international principles. For example, in the instance of the recent letters sent to the United Nations Secretary General regarding forced evictions of Cambodian nationals from Thai territory, the Thai side has clarified all along that the management of the area used as shelter for Cambodians fleeing conflict in their country in the past has been undertaken in close co- cooperation with the United Nations agencies and on the basis of humanitarian principles. Furthermore, Thailand and Cambodia have a mechanism of discussion between the two relevant provincial governors to address any further misunderstanding or important issues. Thirdly, I wish to re- reaffirm once again that Thailand is firmly committed to resolving the border issues through peaceful means on the basis of Thai law and international law and principles. Thailand will utilize existing bilateral mechanisms, including the General Border Committee, the Joint Boundary Commission, and the Regional Border Committee, as well as mechanisms established to or to be established pursuant to the outcomes of the past G B C or R B C meetings. These include channels of communication between the Prime Minister, Minister of Foreign Affairs, Minister of Defense, the Royal Thai Police, and the Cambodian National Police, provincial governors in the border areas, and the demining centers of both sides. Thailand hopes that the upcoming meetings pursuant to the above-mentioned bilateral mechanisms and international platforms, such as the upcoming eightieth session of the U- United Nations General Assembly in New York, the forty-seventh ASEAN Summit in K L, and the APEC Leaders, Economic Leaders Meeting in Gyeongju will provide opportunities for Cambodia to demonstrate its sincerity in resolving the current issues. Thailand and Cambodia are neighbors that cannot be separated. Mutual trust based on sincerity of both sides is therefore prerequisite and fundamental to determining the course of relations between our two countries. Such sincerity constitutes the very foundation of the spirit of the Putrajaya ceasefire agreement, which will guide both countries towards lasting peace. The Thai side therefore demands that the Cambodian side ceases all actions that would follow the path of conflicts and refrain from activities further hindering efforts to de-escalate tensions and to seek peaceful solutions. I thank you. And that ends my press briefing, press conference today. Um, I will now open the floor for any, any questions if you may have. ขอเปิดให้มีการถามได้นะครับ กรุณาบอกสังกัด ของสำนักข่าวด้วยครับขอบคุณครับเชิญครับ
จากจากไทย พี บี เอส อะค่ะ จะถามว่าคือพอเราใช้กลไกในเรื่องของการเจรจาเป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดการมาเป็นระลอกระลอกอย่างเงี้ย อันนี้เราได้แบบแจ้งกับนานาชาติยังไงเพิ่มเติมในช่องทางไหนอย่างไรบ้างไหมคะ แล้วก็มันมี feedback ยังไง รวมถึง ของกัมพูชาเองอะค่ะ เราก็จะใช้กลไกการเจรจาแบบนี้แล้วเขามีท่าทีอย่างไรบ้างคะต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไงคะ
ครับ คือ เราชี้แจงในทุกช่องทางนะครับและทำมาโดยตลอด เอ่อเพราะว่า แม้เราเราจะเลือกใช้กลไกที่เป็นกลไกแห่งสันติวิธีนะครับแต่ประเทศไทยจะไม่มีวันยอมถูก abuse หรือถูกกลั่นแกล้งนะครับดังนั้นเมื่อมันมีสถานการณ์ที่มันไม่สะท้อนความเป็นจริงใดๆหรือมีหนังสือจากฝ่ายกัมพูชาไปฟ้อง องค์การระหว่างประเทศหรือผู้นำต่างๆเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องชี้แจงบนหลักของข้อเท็จจริงนะครับดังนั้นตอบคำถามท่านผู้สื่อข่าวก็คือทำในทุกทุกช่องทางและทำมาโดยตลอดนะครับท่านทูตของเราที่ ยู เอ็น ก็ได้ทำหนังสือถึง ยู เอ็น Secretary General นะครับเลขาธิการสหประชาชาติในเมื่อกัมพูชาได้ฟ้องสิ่งที่ไม่เป็นความจริงไปนะครับ เขาติดต่อไปที่ นายกรัฐมนตรีอันวาประธานอาเซียนเมื่อคืนนี้ ท่านอนุทินก็ได้คุยกับท่านนายกอันวาและอธิบายข้อเท็จจริงไปเช่นกัน นะฮะดังนั้น อันนี้เป็นสิ่งที่เราเราดำเนินการในฐานะประเทศที่มีความรับผิดชอบและเป็นประเทศที่มี มีได้ให้เกียรติข้อตกลงหยุดยิงนะครับ อย่างไรก็ดีอย่างที่ผมเรียนเราต้องเราต้องอธิบายตัวเองเหมือนกันนะครับ นี่เรื่องแรกส่วนที่คำถามที่สองว่าแล้วฝ่ายกัมพูชามี reaction หรือหรือมีการ ตอบอย่างไรนะครับก็ยังไม่มีการตอบเรามาโดยการโดยตรงนะครับเมื่อวานเราก็ทางกระทรวงการต่างประเทศก็ได้มีหนังสือประท้วงไปสู่ รัฐบาลกัมพูชาผ่านสถานเอกอัครราชทูตกัมพูชา ก็ยังไม่ได้รับคำตอบใดๆนะครับเขาก็ยังยืนยันที่จะใช้ การตอบโต้ผ่านการแถลงข่าวซึ่งเป็นเท็จ ก็เราก็หวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงท่าทีในเร็วนี้ครับ
ถ้าถ้ายังมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาเป็นระยะระยะอย่างเงี้ยค่ะ คือกลไกกตจะใช้วิธีเจรจาแบบนี้ไปเป็นระยะระยะด้วยถูกไหมคะ แล้วก็คือยึดแนวทางเรื่องของสันตินั่นแหละค่ะ แต่ประเมินด้วยไหมคะว่าท่าทีของกัมพูชาเองเขาจะมาสันติกับเรามากน้อยขนาดไหนหรือแม้กระทั่งเมื่อสักครู่ที่อธิบดีบอกว่าดูเขาก็จะไม่ได้เลือกทางสันติแบบเราเนี่ยค่ะประเมินสถานการณ์อย่างนี้ต่อทางการต่างประเทศอย่างไรต่อคะ
ครับ คือ อย่างที่ผมเรียนนะครับเราเราเลือกช่องทางแห่งสันติวิธีแต่เราก็มี อำนาจและมี บทบาทในฐานะประเทศอธิปไตยที่จะปกป้องอธิปไตยของไทย สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเจ็ดเป็นการลุกล้ำอธิปไตยของไทย เรา เลือกช่องทางสันติก็จริงแต่เราก็ได้ผลักดัน ไปนะครับการผลักดันของเราเป็นไปตามกลไกระหว่างประเทศนะฮะจากเบาไปหาหนัก เป็นการกระทำโดยไม่ ไม่ให้เกิดความรุนแรงจนมากเกินไปมีการตักเตือนก่อนอธิบายก่อนตักเตือนใช้เสียง แล้วก็จากเบาไปหาหนักอย่างที่อย่างที่ได้เห็นในข่าวนะครับดังนั้น ตอนนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้อง มันไม่ได้ขึ้นกับฝ่ายเราละมันมันขึ้นอยู่กับว่า ฝั่งกัมพูชาจะ หยุดการยั่วยุโดยใช้ประชาชนหรือไม่นะครับแต่แน่นอนการการที่เราจะตอบโต้ เราคำนึงถึงการตอบโต้แบบ แบบ เป็นไปตามหลักสากลนะครับดังนั้นเราจะไม่ทำอะไรต่อประชาชนที่เป็นพลเรือนเป็นต้นนะครับ โอเคนะครับไม่มีคำถามเพิ่มเติมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ